ต่อครับต่อต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ อำเภอนิคมคำสร้อยนะจังหวัดมุกดาหารนะครับ
หมดหลายแล้วมันอันนั้นแน่แล้ว
วันนี้มาถ่าย
คุณนะเป็นพืชเป็น
ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับสวนของนา สวนคณิษฐานะครับ
มีละมุดมี กล้วยมี มะพร้าวช่วงนี้ แล้วก็พริกมะเขือ
มันก็โตกัน
น้ำน้ำนี่ล้นล้นก็มาตามร่องเลยเลยครับ
ตามร่องที่จะอยู่ตามนี้
น้ำล้นจากบ่อ
เวลา เราเลี้ยงกบเลี้ยงปลามันน้ำจะอยู่ตรงนี้ แต่วันนี้ยังไม่ได้ปล่อยน้ำ
อืม
โอ้ยนี่เด้ปล่อยไปนี้
อ๋อ
ถ้าปล่อยน้ำจะล้นลงมาเลยล้นลงไปเลย
อ๋อปล่อยลงไปอย่างนี้เลย
ปล่อยไปอย่างนี้เลย
<laughs> มาเรียนรู้ได้นะครับเพราะมันเป็นเป็นที่ลาดเอียงนะครับนี่ฮะ น้ำน้ำจากบ่อปลา
คือตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ปล่อยน้ำ
น้ำจากบ่อปลาตรงนี้นะครับถ้า มัน ก็คือเติมไปปุ๊บมันล้นล้นลงมาปั๊บเนี่ยก็จะไหลมาตามร่องอ้อยเนี่ยท่วมมาเนี่ย อ้อยคั้นน้ำนะครับเนี่ย มีพืชหลายอย่างมีฝรั่งมี หลายอย่างครับพริกผสมผสานกันไป
มีแต่มาพริกตลอดทาง
ใครสนใจระบบน้ำวน
ไปเลย
ที่ลาดเอียงก็มา
เออ
ศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ สวนคณิษฐานะครับที่เบอร์ศูนย์เก้าสอง อะไรนะฮะ <laughs> จำเบอร์เองนะ
สี่หก หกสี่หกห้า หกหกสี่แปดหกสี่หกห้า
ศูนย์เก้าสองหกสี่แปดหกสี่หกห้านะครับใครสนใจก็ มาดูได้นะครับหรือโทรมาก่อนที่เบอร์นี้ก็ได้นะครับสวนคณิษฐา
แล้วก็ศูนย์หก ศูนย์เก้าสามหกสี่หนึ่งหนึ่งเก้าสี่แปด
ศูนย์เก้าสามหก
หกสี่หนึ่งหนึ่ง
หก หกสี่หนึ่ง
เก้าสี่แปด
หนึ่งเก้าสี่แปดครับผม ปลูกพืชหลายอย่างนะครับวันนี้มาส่งเครื่องคั้นนะครับนู่นเครื่องคั้นน้ำอ้อยอยู่นู่น
ข้างนี้ได้สายสายคุณนะ
ตอนนี้ด้วยนะ
ที่พื้นที่ตรงนี้ประมาณเท่าไหร่นะ
ประมาณสองไร่ครึ่ง
เพราะมันยาวเนาะ
ยาว
โอ้มันยาว ดูฮะสุดนู่นเลยนะสุดชายป่ายางตรงนั้น
ไปกลับกันเด้อ
ครับผม
ร้อนแดดร้อน
อืม
มะมะสุดานี่ก็เป็นนั่นเนาะเป็นดอกละ
กำลังกำลังเริ่ม
ปลูกอ้อยคั้นน้ำนะครับ แล้วก็มีพืชอย่างอื่นผสมผสานมีมะพร้าวฝรั่ง ทำเป็นระบบน้ำวน เป็นบ่อปลากี่บ่อน้ำสองบ่อ หรือ
สองบ่อบ่อข้างล่าง
อ๋อ อ๋อมีบ่อข้างล่าง
ครับผม พอเราปล่อยน้ำปล่อยปลาแล้วมันจะอยู่ตามนี้ ตอนนี้ยังไม่ได้ปล่อย
ปลา
สองฝั่ง คือสามารถปล่อยได้เลี้ยงปลาเลี้ยงกบได้
<laughs>
คือตอนนี้กำลังจะเริ่มมาลง
อ๋อถ้าปล่อยเลี้ยงปลาเลี้ยงกบนี่ก็ต้องทำคอกนะเนี่ยทำไอ้ตะตะข่ายกัน
ตะข่ายเดี๋ยวจะกั้นตะข่ายตอนนี้กำลังเริ่มกำลังจะกั้น
ตะข่าย อ่าต้องกันตะข่าย
กั้นหมดนี่แหละ
กันหมดเลย
กั้นหมดเลย
แล้วก็ปล่อยไว้ในนี้เลย
แล้วก็ปล่อยเลย
<laughs> ปล่อยในนี้เลย
ปล่อยเป็นธรรมชาติไปเลยไง
<laughs> โอ้ยมีกลัวนกวะ
ไม่เป็นไร
<laughs>
มีปล่อยตามธรรมชาติไปเลยไง
โอ้เลี้ยงแบบธรรมชาติจริงๆนะครับเนี่ย เรียนแบบธรรมชาตินะฮะ พื้นที่ประมาณสองไร่นะครับ มาศึกษาดูงานได้นะครับ ถ้าใครมีพื้นที่ละเลียงและอยากจะทำ สวนผสมผสานนะครับ โทรปรึกษาได้นะครับ ระบบสปริงเกอร์นี่ก็
เอาไว้ปล่อยพวกไอ้น้ำ
เอาน้ำ
น้ำฮอร์โมนน้ำหยดอะไรให้พวกเป็นปุ๋ย
ดูดดูด ดูจากตรงไหนครับน้ำน้ำนี่มาจากไหน
มาจากนู่นข้างบนนู่น
เป็นเป็นบาดาล
ถังจากถัง
จากถัง
จากบาดาลขึ้นถังเราก็จะผสมแบบฮอร์โมนพวกไอ้
อ๋อครับ
ปุ๋ยชีวภาพอะไรเนี่ยปล่อยลงมาเราจะไม่ฉีดคือปล่อยสปริงเกอร์ไปเลย
อืมครับ อืม ครับ นี่นะฮะนี่ เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ค่อยเห็นภาพเดี๋ยวอีกสักหน่อยเดี๋ยวพืชจะโตขึ้นเรื่อยๆแล้วจะเห็น อ้อยนี่ตอนแรกหรือต่อ
เพิ่งปลูก
อ๋อนี่เพิ่งปลูก
ตอนแรก
อันนี้เพิ่งปลูกอืม
ครับผม ตอนแรก
เป็นสุพรรณ
สุพรรณบุรีห้าศูนย์
อ๋อสุพรรณห้าศูนย์
ยัง ตรงนี้มีสุพรรณบุรีห้าศูนย์แล้วก็สิงคโปร์ตรงนี้ มีสองสายพันธุ์
สิงคโปร์อันไหนฮะสิงคโปร์น้ำผึ้งหรือสิงคโปร์โบราณ
สิงคโปร์น้ำผึ้งเนี่ย
อ๋อสิงคโปร์น้ำผึ้ง
อ่า
อ่า
ตัวเล็ก
ของพ่อเป อำเภอจตุ ร้อยเอ็ด สิงคโปร์น้ำผึ้ง มันจะหวานช้านิดนึงแต่ว่ามันรสชาติมันกลมกล่อมดีนะผมว่าผมก็โอเคอยู่
ครับ
รสชาติกลมกล่อมอยู่สิงคโปร์น้ำผึ้ง เป็นอ้อยที่ใช้เรียกกันเฉพาะกลุ่มผู้ปลูกนะครับไม่ได้ จากวิชา กรมวิชาการเกษตรนะฮะก็ไม่ได้มีพันธุ์รับรองแต่ว่ารสชาติดีครับรสชาติดี
อันนี้กำลัง กำลังลงตอนนี้กำลังลง
กำลังลงนะฮะ
เดี๋ยวอีก ปีสองปีดูกันใหม่ทีเนี้ย
ครับผม
ตอนกำลังปล่อยกำลังล้อม
เดี๋ยว
ตอนนี้
เดือนหน้าอาจจะได้มาอีกครับมาส่งเครื่องคั้นอีก <laughs> เดี๋ยวจะมาอัปเดตสวน ครับนี่ฮะ บ่อปลาบ่อแรกนะบ่อบน ล้น ล้นก็น้ำขี้ปลาก็ไหลลงไปฮะ เดี๋ยวเราไปจะมีคอกมีตะข่ายกั้นปล่อยกบปล่อย สัตว์อยู่ในนี้เรียนแบบธรรมชาติ
พอเสร็จก็จะ มีน้ำขี้ไก่ด้วยข้างบนจะปล่อยลงมา ฟาร์มไก่อยู่ข้างบน
มีข้าวโพดข้าวเหนียว ต้นลูกเดือย อันนี้อ้อยสุพรรณนะครับเนี่ย อ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์ พืชผักสวนครัว
ข้างบนนี้ตอนเล้าไก่เนี่ยมันจะมีไก่พื้นบ้านเป็นไก่ชนได้ไก่ชนสายพันธุ์ดีด้วย
เดย
ติดต่อได้
<laughs> ใครมักไก่ชนก็
ตรงนี้มีจำหน่ายมาดูได้
มาดูได้ <laughs> ไก่สายพันธุ์ดี นี่นะครับน้ำอ้อยคั้นกันเรียบร้อย ส่งกันเรียบร้อย นี่ครับเจ้าของรับเครื่องไปเรียบร้อยแล้วนะครับกลับบ้านละ อ่า เดี๋ยวผมก็จะขอตัวกลับนะครับกลับ กลับร้อยเอ็ดนะเดี๋ยวจะตัดไปที่อำเภอหนองพอกนะครับ โอเคนะครับสนใจก็มาดูสวนดูไร่ได้นะครับที่เบอร์ ตามที่แจ้งไปนะครับสวนคณิษฐานะครับ หรือใครสนใจเครื่องคั้นก็ติดต่อเขามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สี่ ห้า นะครับ นี่ เดี๋ยวจะ standby ครึ่งชั่วโมงไม่มีใครโทรเข้ามาเดี๋ยวกลับบ้าน เดี๋ยวมารอบหน้านะครับ ในแถบ จังหวัดใกล้เคียงณตอนนี้วันนี้เวลานี้ผมอยู่ที่ อำเภอนิคมคำสร้อยมุกดาหารนะครับใครที่อยู่นครพนมอยู่สกลก็โทรมาได้นะตอนนี้นะ ถ้าไม่โทรมาภายในครึ่งชั่วโมงผมกลับบ้านร้อยเอ็ดก่อนนะครับ ไว้รอบหน้านะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ